กับสวัสดีนะครับ ลูกค้าพี่ๆนาๆทุกๆท่านนะครับ ผมช่างเสนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตผลงานให้พี่ๆนาๆได้ชมกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับฝุ่น ฝนตกครับเมื่อคืนนี้ เอ้ยไม่ใช่เมื่อคืนนะครับ เมื่อตอนกลางคืนก็ตกตกนิดเดียว นะครับแล้วก็ตอนเช้า วันนี้ก็ไล่เก็บรายละเอียดให้นะครับ ไล่เก็บรายละเอียดให้ครับผม ปืนศูนย์ก็ ใส่ศูนย์หน้าใส่ศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับตัวนี้เดี๋ยวต้องปัดเงาก่อนนะครับปัดเงาก่อนค่อยค่อยใส่ไฟเบอร์ออปติกเนาะ ตัวนี้ ตัวนี้ของพี่อาร์มนะครับพี่อาร์ม นี้ไม้ประดู่ นะครับไม้ประดู่ ศูนย์หลัง X-Men นะครับตัวนี้ ใส่เซฟข้างเซฟข้างตัวนี้ผมทำเป็น เซฟข้างผมทำทำผมทำเองนะครับตัวนี้นะครับเป็นเป็นสแตนเลสนะตัวแบนเนาะ นะตัวแบนสแตนเลสนะครับตัวนี้ เป็นเซฟตัวแบน นะครับ ไกระฆังนะครับเนี่ยครับ ไกระฆังมันจะโผล่แบบนี้นะครับ เราจะไปทำเลงรางไม่ได้นะครับ ไกระฆังเพราะว่ามันจะบังตาเวลาเนี่ย มันสูงนะครับมันต้องใช้เฉพาะปืนศูนย์เท่านั้นนะครับตัวนี้เป็นล็อกบน นะครับ นะครับไม่หลุดนะขนาดเนี้ยก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเอาขี้เลื่อยใส่นะครับขี้เลื่อยหยอดหยอดหยอดแล้วก็กาวร้อนตาม เนาะ แล้วก็มีพี่ๆนาๆที่ถามกันมาว่า นะครับ อยากอยากถอดศูนย์ นะครับอยากถอดศูนย์ไอศูนย์หลัง อยากถอดศูนย์หลังศูนย์หน้ามีวิธีไหมนะครับหนึ่ง นะครับวิธีถอดนะครับ ก็คือให้นานะแกะน็อตออกมาก่อนตัวตัวท้ายกระรางนะครับ ก็แกะตัวท้ายกระรางออกมาปุ๊บแล้วก็ วิธีแรกก็คือเอาไฟลนนะครับ เอาไฟลนตรงเหล็กนะครับ เนาะ ไฟลนตรงตรงศูนย์เราเนี่ยครับ เนาะ แต่ว่ามันจะเป็นสีมันจะมันจะดำเนาะถ้าเราไฟลนตรงนี้เนาะก็คือหนึ่งคือไฟลนนะครับหนึ่งคือไฟลนจนร้อนแล้วก็ให้แล้วก็ค่อยๆงัดออกเนาะ แล้วก็วิธีที่สองนะครับก็คือต้มน้ำนะครับ วิธีที่สองก็ต้มน้ำนะครับ ต้มน้ำให้แบบ เดือดๆเลยนะครับต้มน้ำเดือดๆปุ๊บก็ นานาก็เอาศูนย์เนี่ยเอาตัวรางเนี่ยจุ่มนะครับ จุ่มแค่ นะครับจุ่มลงไปแค่ประมาณเนี้ยนะให้มันท่วมตรงนี้นะครับ นะครับ จุ่มลงไปประมาณนี้นะครับ น้ำเดือดๆนะจุ่มลงไปปุ๊บมันร้อนนะครับ มันร้อนเดี๋ยวมันก็ กาวมันก็ละลายเนาะแล้วก็งัดออกนะครับศูนย์หน้าก็เหมือนกันนะครับ วิธีถอดง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปแงะให้ให้มันพังเนาะ ศูนย์หน้าเหมือนกันก็ต้มน้ำเดือดๆนะครับร้อนๆแล้วก็จุ่มลงนะครับ แช่ไว้แช่ไว้สักพักเนาะ นะครับ แล้วก็ค่อยๆแงะออก นะครับค่อยๆแงะออกก็ได้นะครับ ถ้านานาอยากเปลี่ยน นะครับผม เนี่ยผมของพี่ยามก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆหน่อยโอ้ นี่ครับศูนย์นะ ตัวเซฟนะครับเนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแบนเนาะ ผมเพิ่งผมทำเองตัวแบนเพราะว่าปกติจะใช้ตัวกลม ตัวกลมก็เลยไม่ได้สั่งมาตัวกลมเพราะว่ามัน ผมซื้อเป็นตัวแบนมาเลยเป็นเส้นมานะครับเป็นตัวแบนมาเป็นเส้นมันก็ดูสวย สวยไปอีกนี่ครับกรีดลายให้ด้วย ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นะครับกรีดลาย ตรงด้านหลังนี้ยังจะอุดให้อยู่นะครับ ตรงท้ายนี่ท้าย มาดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับของพี่ๆนะนะ นี่ครับท้าย ฟังเสียงนะ ประมาณนี้ครับ <laughs> ตัว ตัวไกลละครังนี้ทีนี้ผมจะยก ผมจะยกหน้าให้มันสูงหน่อยเพราะว่า ลูกค้าเอาไปแล้วลูกค้าส่วนมากลูกค้าบอกว่ามันจะ เวลาขึ้นยางนะปลายมันจะเชิดเนาะ ปลายลูกดอกมันจะเชิดขึ้นนิดนึงเนาะ แล้วก็มันต้องได้ใส่ยาง สองเส้นนะครับถึงมันมันถึงจะลง ทีนี้ผมก็จะยก ยกตัว ไอตัวกล่องเนี่ยตัวกล่องไก่ขึ้นมาขึ้นมานิดนึงนะครับเวลาใส่ นะครับเวลาใส่นะครับเพราะว่าให้ท้ายมันลอยนะครับให้ตัว ท้ายลูกดอกมันลอยขึ้นนิดนึงปลายจะได้กดนะทีนี้ ครับ เนี่ยครับ เซฟ ทีนี้หมดปัญหาแน่นอนนะครับก็หมดปัญหาแน่นอนลูกลอยนะครับ เนี่ยผมเซฟไว้เลย ขนาดไม่ได้ยึดน็อตนะนี่ โคตรแน่นนะครับเดี๋ยวผมต้องเซาะ ไอตัว ขอบนี้ออกอีกนิดนึงนะมันแน่นเกิน เดี๋ยวเวลาลูกค้าเอาไปลูกค้าประกอบยาก มันฟิตเนาะมันฟิตเดี๋ยวให้มันพอดีพอดี นะครับ save ไม่ลั่นเนาะกด save นะครับกด save ก็ลั่นนะครับ กิ้งเห็นไหมเสียง ฟังเสียงหน่อย ประมาณนี้เลย แล้วก็มีผายิงหนูสองกระบอกนะครับของพี่ จิรยุทธ์นะครับพี่จิรยุทธ์หรือเปล่านะเป็นชื่อภาษาอังกฤษ เดี๋ยวผมจะส่งให้พรุ่งนี้เช้านะครับ ผายิงหนูสองอัน เนี่ยครับ พามาดู เนี่ยผมก็ทำสีให้ก่อน เนี่ยครับของพี่ นะครับ ตัวนี้ยาวหนึ่งเมตร นะครับยาวหนึ่งเมตรพันเจ็ดนะครับราคาพันเจ็ดนะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ผ่ายิงหนูนะครับสั่นตอกนะครับเป็นลูกไม้นะ ยาวสุดหนึ่งเมตรนะครับตัวนี้ เนาะถ้าอยากได้เมตรสิบเมตรยี่ก็ต้องคุยกันอีกทีหนึ่งตัวนั้นเนาะตัวนี้ราคาพันแปดนะครับหนึ่งพันเอ้ยหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทโทษทีครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับพร้อมยิงนะครับมียางหนึ่งคู่ ลูกดอกหนึ่งดอกนะครับ เนี่ยครับผลงานก็กำลังไล่ เดี๋ยวผมขอวางนี้ก่อนครับ ผมพาให้ดู ก็ใส่ไกวันนี้ก็ใส่ไกแล้วก็ เนี่ยฝังไก เจาะใส่ฝังไก นี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็นะครับปรับใส่ท้ายกระราง ครับปรับตรงท้ายมัน ให้มันใส่พอดีแล้วก็รีดปลายนะครับ แล้วก็จะรีดปลายแล้วก็ลบมุมนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าจะได้ พรุ่งนี้น่าจะได้ขัดละเอียดอยู่วันถัดไปน่าจะได้ลงสี นะครับลงสีแล้วก็รอรอวันสองวันรอมันแห้งแล้วก็แพ็คส่งครับเทสแล้วก็แพ็คส่งนะอีกไม่ แป๊บเดียวนะครับแป๊บแป๊บแป๊บเดียวครับ เนาะ เดี๋ยววันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนครับสี่โมงครึ่งนะครับสี่โมงครึ่งแล้วนะครับ วันนี้ขอเลิกงาน แต่หัววันหน่อยนะครับ วันนี้ปกติก็ห้าโมงครึ่งหกโมงเนาะ เดี๋ยววันนี้จะเลิกงานก่อนนะครับ ถ้านะนะท่านไหน สนใจก็มีว่างนะครับชุดนี้ก็มีว่างผมทำไว้เนาะ สี่สี่กระบอกห้ากระบอกแบบนี้ครับ กำคอเป็นกำคอนะครับราคา สองพันเก้าร้อย บาทเนาะ นะครับ สองพันเก้าร้อย นะครับ ก็ผมผมก็ทำเก็บไว้อยู่ นะครับ สองพันเก้า บาง บางอันผมว่าจะทำ ทำสีสีดำแบบมันมีรอยแบบนี้เนาะ มันมีรอยแบบเนี้ย นะครับ แต่ แต่ก็ไม่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหักเนาะ เพราะว่า ผมจะยึดน็อตเนาะ ผมยึดน็อตเนี่ยครับ น็อตสามนิ้วเลยนะครับ น็อตน็อตยึดยึดน็อตสามนิ้วนะ ทะลุถึงนี่เลยครับ ยึดน็อตสามนิ้วนะครับ แน่นเปี้ยรับประกันครับ แล้วมันมีรอยตรงนี้นะครับ มันมีรอยแบบนี้ผมก็เลยว่าจะทำเป็นสีดำมันน่าจะเท่ดีผมว่า ทำเป็นสีดำด้านเนาะ แต่ว่าลายไม้มันก็สวยนะ ดูลายมัน นะ ถ้ามันถ้ามันไม่มี ถ้ามันมีไม่มีไอ้รอยรอยที่มันเป็นเนี่ยใจไม้ที่มันแตกๆแบบเนี้ยถ้าไม่มีรอยตรงนี้นี่โหยลายมันดูครับ ลายมันโคตรแจ่มครับ นี่แบบนี้ แล้วก็เป็นแบบเนี้ย ครับรอย มันก็จะมีรอยแบบนี้ แต่ไม่มีมีมีผลต่อการยิงเนาะมันก็สวย นะครับแต่ตรงนี้ตัวตัวนี้ยังโอเคอยู่ มันไม่มีไม่มีรอยตรงนี้ ครับตัวนี้น่าจะเอาเป็นสีไม้เลย เพราะว่ามันมันลายมันสวยครับ ตัวนี้มันเป็นไม้ประดู่ไม้ประดู่ป่านะ ประดู่ป่าบ้านเราตัวนี้ มันมันเลยลายลายมันเลยเยอะหน่อย แล้วก็มีตัวนี้ นี่ตัวนี้ที่ผมว่าจะทำเป็นสีดำ เพราะมันจะมีรอยแบบนี้ รอยตรงนี้นิดนึงแล้วก็นี่ครับ รอยตรงนี้ แต่ว่าก็จะยึดน็อตนะครับยึดน็อตนะยึดน็อตสามนิ้วนะครับจับให้แน่นเปี้ยนะครับ ไม่มีหักมีงอแน่นอน นะครับรับประกันได้เลยนะครับ ดูลายครับดูลายผมโอ้โหครับลายไม้มัน สุดจัดนะครับสุดจัดประหลัดบอกนะครับเนาะ รับประกันความเท่ครับผมนะ ถ้าอยากได้ ถือไปก็โอ้โหนะครับถ้าแบบ เท่ๆหน่อยโอ้โหแอ๊กแอ๊กหน่อยประมาณนี้นะครับ <laughs> นะ โอ้ จะประมาณนี้เลยนะครับชอบทรงนี้ นี่มือสอด นะอยากได้เป็นมือสอดแบบนี้ก็จัดมานะครับถ้าเอาเป็นพันท้ายอย่างเดียว นะครับพันห้านะครับ ทรงมือสอดทรงนี้ทรงนิ้วสอดเนี่ยพันห้าเหมือนกัน กำคอกำคอเนี่ย ท้ายละหนึ่งพันนะครับยกยิงท้ายละแปดร้อยบาทนะครับ เนาะถ้าเอาเป็นท้ายเปล่า ก็คือเซาะล่อง เซาะล่องรางล่องไกนะครับขัดลงสีให้เรียบร้อยนะครับ เนาะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับถ้าเป็นพร้อมใช้งาน นะถ้าเป็นพร้อมใช้งานเลยนะครับ ทรงกำคอครับ สองพันเก้า นะครับถ้าเป็นมือสอดเนาะมือสอดเนาะเป็นเลงรางเนาะ มือสอดเลงรางจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย ถ้าเป็นกำคอล่องนิ้ว จะอยู่ที่ สามพันสองร้อย นะครับ ถ้ากำคอแนบแก้มกำคอหลังอานจะอยู่ที่ สามพัน บาท นะครับถ้าเป็นปืนศูนย์ นะครับถ้าเป็นปืนศูนย์ถ้าเป็นกำคอ นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาท นะครับปืนศูนย์เนาะ ถ้าเป็นกำคอล่องนิ้ว จะอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นมือสอด แล้วก็นิ้วสอด เนี่ยครับ มือสอดแล้วก็นิ้วสอดนี่จะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ สองตัวนี้จะราคาเท่ากัน นะครับ ตัวนี้จะเป็นไกปกตินะไม่ใช่ไกระฆังนะที่ผมบอกมาเนี่ยถ้าเป็นปืนศูนย์จะเป็นไก จะเป็นไกนกนะครับ นะให้ดูก่อน เนี่ยครับจะเป็นไกนกแบบนี้นะครับ เนาะตัวนี้จะเป็นไกนกแบบนี้ครับ ที่ที่เราขึ้นลกขึ้นลูกด้วยนกแบบนี้ครับ แบบนี้เนาะแบบนี้ใส่เซฟข้างให้เรียบร้อย แบบนี้ก็เท่ไปอีกอย่างนะ แต่ว่าถ้าใส่ศูนย์มันกดไม่ได้นะทั้งด้านหลังเนี่ย ต้องเป็นเล็งราง เป็นไกนกราคาจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย เนาะ สี่พันเก้าร้อย เดี๋ยวถ้าเป็นไกระฆัง นะครับถ้า ถ้าเป็นไกระฆังนะครับมือสอดไกระฆัง ก็เพิ่มอีกหก หกร้อยบาทไกระฆังนะครับเพิ่มหกร้อยเนาะเดี๋ยวนี้นะครับหกร้อยบาท ก็เป็น ห้าพันห้าร้อย ตัวนี้นะครับ ราคาก็ตามนี้เลยนะครับผม ถ้าอยากได้ปีกกะไอปีกปีก ปีกทำสีแต่ไม่ใช่ปีกกัดลายปีกทำสีเพิ่มแปดร้อย นะ มีทุกสีนะครับ ปีกทำสีเพิ่มเพิ่มแปดร้อยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆนะๆไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ อันเดียวกันเลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง ห้า สาม แปด ศูนย์ หก นะครับ Facebook อิสระภาพนะครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ